สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำตัว ซี่โครงตุ๋นน้ำแดงนะครับอันนี้เป็นซี่โครงหมูนะครับตอนนี้เราฝนตกแล้วก็แก๊สหมด เราไม่สามารถออกไปซื้อแก๊สได้เพราะว่าเปียกนะครับ
ซอยนะอร่อย
เดี๋ยวเราจะใช้เป็นแก๊สปิกนิกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว
ที่ควรจะลองซะ
คนอก้อนนะครับ
กรอบน้ำขุ่นๆกับน่องไก่ที่
เสร็จแล้วเราตามด้วยตัว
ลองดู
ซี่โครงนะครับ
น้ำเงี้ยวก็ของโปรดเลยพอได้ลองแล้วก็ต้องตกหลุมรักมันโดนจริงอ๋อไม่ใช่ตกหลุมรักแค่เมนูนี้หมายถึงตกหลุมรักอาหารเหนือทั้งหมดนี้
ค่อยๆค่อยๆใส่ไปนะครับ
อาหารภาคไหนไหนเชฟเองก็ทำ
ดูระวังนะครับ
อาหารภาคไหนไหนเชฟเองก็ทำอร่อย อาหารภาคไหนไหนเชฟเองก็ทำอร่อย อาหารภาคไหนไหนเชฟเองก็ทำอร่อย
ก็ เอาให้น้ำท่วมหมูนะครับ เสร็จแล้วก็จะรอให้น้ำเดือดอีกทีหนึ่งครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เราก็คอยดูคอยช้อนฟองออกนะครับ
ถัดมาก็ต้องอาหารอีสานน้ำตกหมูสเล็ก
นี่นะครับ ใช้ตัวที่มันเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับ ตรงนี้มันจะช้อนฟองออกง่ายโดยที่เราไม่จะเสีย
อร่อยต้องกินกับข้าวเหนียวแล้วก็ยังมีลาบมีส้มตำนัวลีลามีเมนูหนึ่งที่พิเศษบอกเลยว่าไม่ใช่หมูไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ปลาแต่อยากรู้เมนูนั้นชื่ออะไรก็ต้องลองไปเปิดตอนที่ชื่อว่าเมนูนี้
น้ำต้มนะครับ นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ตัวนี้นะครับสามเกลอเป็นกระเทียมพริกไทยแล้วก็รากผักชีนะครับ
ก็ทำอร่อย อาหารภาคไหนไหนเชฟเองก็ทำอร่อย
และตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ
เชฟเองก็
อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศ ของโรซ่านะครับ
ภาคไหนไหนเชฟเองก็
ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ
อร่อย
แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ
ต้มยำกุ้งต้องกินที่ภาคกลางน้ำซุปข้นคนที่มีรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ด หรือไม่ก็ต้องกินผัดไทยที่มีซอสหอมหวานๆผัดกับเส้นนุ่มๆอาหารภาคกลางต้อง
แล้วก็รอให้น้ำมันงวดอีกทีครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับ
เมนูอาหารส่วนใหญ่จะเป็นของแห้ง
นี่ใส่น้ำตาลไปประมาณสักสองช้อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะรอให้น้ำมันงวดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเข้าเนื้อแน่นอน นี่ครับลองชิมรสชาติตามต้องการนะครับ อืมอร่อยแล้ว ปล่อยให้น้ำงวดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเปิดไฟกลางไว้ได้เลยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับคอยกลับหมูด้วยนะครับกันตูดมันไหม้นะครับ
ต้มยำกุ้งนะต้องกินที่ภาคกลาง
ระวังอย่าให้หมูไหม้นะครับคอย
น้ำซุปข้นๆที่มีรสชาติเปรี้ยวเค็มเผ็ด
คนไปเรื่อยๆนะครับ
หรือไม่ก็ต้องกินผัดไทยที่มีซอสหอมหวานๆผัดกับเส้น
พอเราตุ๋นจนน้ำงวดแล้วนะครับแล้วก็มาเช็คดูนะครับเนี่ย
กินกับข้าวสวย
ที่เราต้องการก็คืออยู่ประมาณนี้
เมนูอาหารส่วนใหญ่จะ
น้ำก็จะเริ่มงวดดูยังไงว่าหมูสุกเนี่ยให้สังเกตดูง่ายๆจากนี่ครับ เวลาหมู มันสุกเนี่ยแล้วมันจะรัดตัวตัวปลายซี่โครงมันจะโผล่ออกมาอย่างเงี้ยครับ แสดงว่ามันสุกแล้ว แค่นี้เราก็ปิดแก๊สได้แล้วครับ ตัวน้ำซอสก็จะข้น เสร็จแล้วเพิ่มความสวยงามด้วยงาขาวครับ งาขาวโรยหน้าครับ แค่นี้เองครับ